เงินใดๆเออนิทาน
นิทานกับแม่นิทาน
คนโยงเป็นแม่หนิง
ก็ หนิงว่าหนิงว่าก็เขาก็คงเดาไม่ผิดค่ะก็ก็ตามนั้นเขาเขียน
เออคือคือของแม่ยังไม่ได้รับเงิน
จำตัวเลขไม่ได้ว่าว่าได้รับมาแล้วเท่าไหร่
อืม
น่าจะประมาณ ไม่น่าจะไม่น่าจะเกินห้าแสนบาทในปีแรกที่มีการตัดสินค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็เป็นเรื่องของ
อืม
เอ่อต้องบอกว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนิงมีทนายดูแลก็เป็นเรื่องของทนายให้ทนายเป็นคนดูแลไปค่ะ
ซึ่งเงินทั้งหมดมันเท่าไหร่
เงินทั้งหมดเอ่อจากสิบล้านเหลือหกล้านแล้วก็เหลือสามล้านแล้วสามล้านหนิงก็ให้ผ่อนอีกเอ่อปีละห้าแสนแต่หนิงไม่แน่ใจว่าให้ผ่อนจำนวนกี่ปีหรือว่ารวบรวบเท่าไหร่เอาจริงๆคือมันก็เกือบสองปีแล้วค่ะก็
กี่งวด
ก็ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ณปัจจุบันพี่หนิงได้รับมาแค่ประมาณห้าแสน
ถ้าหนิงจำไม่ผิดตัวเลขน่าจะแค่ประมาณปีแรกก็คือ ถ้าจำอันนี้ต้องขอโทษนะคะถ้าตัวเลขมีการผิดพลาดคือน่าจะสักประมาณสามแสนกว่าบาทอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรายังมีความคาดหวังว่ามันจะได้ครบตามจำนวนที่
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะในส่วนตัวนะทำงานตอนนี้ก็แอบแอบลืมเรื่องนี้ไป
อืม
พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีข่าวคล้ายๆแบบนี้
เยอะแยะอ่า
กับคดีของแบบว่าท่านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนถามกันถึง
อืม
ในเคสของหนิงขึ้นมาว่าว่าได้รับแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ คิดขึ้นมาแล้วถามหนิงว่าหนิงอยากได้ก้อนนี้ไหมหนิงก็ตอบได้อย่างแบบชัดเจนว่าหนิงก็อยากได้อ่ะมันก็
อืม
ไม่ใช่อยากได้เพื่อเอามาทำให้เรา เรารวยขึ้นหรือว่าอะไรใดๆแต่ว่ามันคือสิ่งที่ เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ
ตามสิทธิ์ที่เราควรจะ
ตามสิทธิ์
เป็นสิ่งที่เรา
ได้
ที่ตามสิทธิ์ที่เราเรียกร้องไปมันก็ต้อง
ควรจะได้รับ
ใช่มันเออมันคือสิทธิ์ที่เราควรจะได้แล้วก็เป็นสิทธิ์ที่จากสิบเหลือหกเหลือสามแล้วก็ผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ควรที่จะต้องได้
ได้กลับ
ซึ่งตอนตอนนี้ในแง่ของคดีพี่พี่หนิงให้ทนายตามอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือทนายเป็นคนดูแลไปซึ่งทนายเองเขาก็ตามเป็นเป็นเป็นเรื่อยๆจริงๆอ่ะหนิงก็เพิ่งได้มีโอกาสอ่านแชท
อืม
ก็เขาก็จะมีส่งอัปเดตมาเป็นเป็นพักๆแต่ว่าด้วยความพอพอ ไลน์แชทมันเยอะอ่ะแล้วแล้วมันเยอะมากหนิงก็ชอบแบบ delete all ทีเดียวเลยแล้วก็จะไม่ค่อยได้ได้ไปตามดูอัปเดตเท่าไหร่เพิ่งได้มาอ่านตอนที่โอเคมันมีข่าวขึ้นมาค่ะ
เออเออจริงๆพอพอมันเป็นเป็นข่าวอักษรย่ออะไรขึ้นมาเป็นนิทานออกมาอะไรเงี้ยเราอ่านปุ๊บคือเรารู้เลยไหมว่าเอ้ยเรื่องฉันนี่แหละ
ค่ะ ก็ก็คงประมาณนั้นเพราะมันค่อนข้างชัดเหมือนกันค่ะแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบคือโดยข่าวมันไม่ได้มีอะไรที่ที่มีความเสียหายที่มันกระทบถึงหนิงก็แค่ว่าโอเค
เออ อืม
มันมีเรื่องช่วงนี้ที่แบบว่าหลายๆคู่ที่มันมีเรื่องอยู่เนอะแล้วก็คดีของคุณแม่กับกับอีกคู่หนึ่งก็เขาก็พูดกันหรือว่าเขาก็ยังไม่ได้หรืออะไรมันก็เลย
อ่า อ่า
นักข่าวเขาก็น่ารักเนอะเขาก็ช่วยตามกันว่าแล้ว ของหนิงได้แล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หนิงพี่หนิงซีเรียสไหมครับพอมันมีข่าวเมียน้อยปุ๊บเขาต้องมีเรื่องธัญญากับหนิงปณิตาเป็น
เออยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
number one ข่าวต้องย้อนกลับมาว่านี่นี่นี่คือเออ
เบอร์ต้น เบอร์ต้นมาก่อนเลย
ไม่เป็นไรค่ะชินแล้วแต่ว่าเอาเป็นข่าวหนิงกับย่ารักกันจะดูน่ารักกว่าค่ะ
อ้าวโมเมนต์
เออโมเมนต์น่ารักกว่า
แต่พอข่าวเรามาเขาเอาข่าวเราเป็นไอดอลว่านี่ต้องจัดการอย่างหนิงปณิตาถึง
อ่า
จะมีวันนี้
ใช่ จัดการแบบหนิงปณิตาถึงจะมีวันนี้เอาเอาเอาในวิธีที่ถูกที่ควรแบบหนิงหนิงแล้วกันนะคะคือหนิงก็มีวิธีจัดการหลายๆแบบแหละทั้งบู๊ก็ผ่านมาเยอะแล้วซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ดีหนิงว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือวิธีการที่ค่อยๆใช้สติแล้วก็ช้าๆแล้วประเทศไทยก็มีกฎหมายก็ให้ใช้กฎหมายนั่นแหละเป็นตัวตัดสินมันจะได้ไม่มีอะไรที่มันพลาดเพราะอย่างน้อยๆส่วนหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราเองเราก็ ไม่ไม่ได้ตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์อ่ะมันคือการใช้เหตุและผลนะคะ
ทุกวันนี้มีคนมาถามเคล็ดลับหรือว่ามาขอวิธีไหมมาปรึกษา
โอ้ เพียบหนิงก็จะได้แค่พูดว่าใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ดีเองหลับหูหลับตาไปข้างนึงเดี๋ยวมันก็ดีเองก็คือเข้าใจนะว่าเวลามันผ่านไปแล้วแล้วพอมันถูกพูดถึงอ่ะมันดูง่ายแต่ณวันนั้นอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ challenge หนิงก็จะบอกทุกคนว่าดีเกิดเรื่องแล้วดีเราก็จะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองให้แบบว่า อารมณ์เราแบบดีขึ้นมีสติมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คำปรึกษานะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ
ถ้าถามไปเนี้ยพี่หนิงคะเออ
ตีเลยไปอยู่ไหนเออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบสมัยก่อนเหรอไปเลยค่ะลุยเลยค่ะมีอะไรให้หนิงช่วยไหมคะ
บุกเออ เออ
แต่ถ้าเป็นนิดเดี๋ยวนี้ก็ใจเย็นๆคิดถึงลูกเยอะๆค่อยๆเราถ้าเราไหวอยู่เราก็เราก็ทนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่วันนี้ลูกเราคือเข้าใจในทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ใน Google เขาเข้าใจ
เข้าใจค่ะต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ก็ยังยังทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็จะยังชื่นชมนิลินว่าขอบคุณมากที่แบบว่ามีลูกคนนี้ที่พร้อมที่จะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เป็นเด็กที่แบบพยายามทำทุกอย่างให้ ให้เราได้มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะเออ
อืม อืมอ่ะไป
สรุปก็คือยังไม่มีคนมาจีบนะ
คนจีบเยอะค่ะ
ไม่โสด ว้าย
แต่แค่ยังไม่เปิดใจค่ะเดี๋ยวไว้รอลูกเลือกค่ะ
คนมางานนี้ด้วยปะคะ
ว้าย
โอ้ยเยอะในงานนี้ก็มีทั้งสี่ห้าคนรถไฟชนกันค่ะ
โอ้ยจริงปะเนี่ยแม่พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงๆค่ะ
หรอ
พูดจริงเอาจะโกหกทำไมล่ะ
ทั้งชายหญิงหรือว่าชายอย่างเดียว
ก็คือ ไม่ปิดค่ะหมดเลยค่ะ
หรอ อยู่ในงานนี้เหรอคะ
อยู่ในงานนี้ประมาณสี่คนค่ะ
แม่สามารถเอาไปยืน
อะไรนะ
สามารถเอาไปยืนถ่าย
เอามายืนถ่ายอินเสิร์ตแบบที่คุณเบียร์คุณโอ๋เมื่อกี้เหรอคะยังไม่หรอกเอาจริงๆคือตัวนี้เองหนิงต้องบอกอย่างนี้นะหนิงยังไม่ได้พร้อมที่จะคือคนมันหนิงว่าถ้าไม่มีใครที่เข้ามาหรือไม่มีใครที่มาพูดคุยด้วยอ่ะหรือว่ามันเป็นเรื่องแปลก ถ้าหนิงไม่มีเลยหนิงคงต้องพิจารณาตัวเองว่าทำไมหนิงถึงไม่มีเลยถูกป่ะคะแต่ณวันนี้ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่า
อ่า
หนิงยังไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะว่าลูกหนิงยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หนิงอยากที่จะให้เขามีความสุขที่สุดในในทุกๆวันคือ แต่ละครอบครัวมีบริบทต่างกัน
ค่ะ
แล้วแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการที่คนที่มีเขาผิดนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคือแต่ละคนมันก็จะเลี้ยงมันมันมีการใช้ชีวิตต่างกันนะในมุมของหนิงรู้สึกว่าหนิงสบายใจที่จะเป็นโสดแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณหญิงรู้สึกไงครับการที่คุณโอ๋เขามีแล้วเขากระชุ่มกระชวยเราอยากมี moment นั้นไหม
ใช่
หนิงอ่ะเป็นพวกชอบเสพ moment หนิงเสพ moment เพื่อนอ่ะหนิงก็ happy แล้ว
แต่ถ้าเรามีเองมันจะแบบว่า double
ก็มีกับพี่ย่าก็โอเคแล้ว
เอ
เอ่
ออ่ะแม่หนิงขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่เมนี่หน่อยหุ้นส่วนเราที่ทำธุรกิจด้วยกัน
อ ค่ะ ค่ะ ว้าย ทำไมพกมาดึงหนิงเลย
อ่ะทำไมอยู่ดีนึกได้
อ่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่หนิง
ส่งให้ได้อีพี
กำลังใจเออเป็นไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าในส่วนเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยหนิงก็ต้องอันนี้คือพูดจริงๆว่าไม่ได้รู้ใน detail ลึกขนาดนั้นก็จะ ทราบเฉพาะแค่เรื่องที่ ได้ยิน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ถ้าได้ยินแล้วไม่ได้มาเล่ากับปากหนิงเองอ่ะ
ไม่บอกต่ออืม
หนิงจะเป็นคนไม่เดินเข้าไปถามเพราะหนิงเชื่อว่าทุกอย่างเวลาที่คนมีเรื่องเขาก็จะมีความแบบกลุ้มใจอยู่แล้ว
อืม
ก็จะไม่ไปถามสะกิดติ่งให้แบบว่า เขาจะต้องกลุ้มใจเพิ่มขึ้นมาอีกสิ่งที่ทำได้ก็คือทำงานทำงานทำงานเพราะจริงๆเนี่ยด้วยตัวหนิงเองอ่ะวิธีการในการที่ทำให้หายกลุ้มใจในหลายๆเรื่องหรือว่าทำให้ลืมเรื่องเศร้าๆไปได้ก็คือหาอะไรทำแล้วก็ทำงานแล้วก็โฟกัสกับงาน
เออ อืม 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 พี่เมย์เขามีปรึกษาไหมพี่หนิงนะช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเขาเครียดมานานมากกับเรื่องนี้
คืออย่างที่บอกว่า
เขาร้องไห้เราเห็นไหมอ่ะ
อย่างที่บอกว่าส่วนตัวเขาไม่ได้มาคุยโดยตรงกับหนิงหนิงก็จะได้ยินแค่แพรมๆจากเพื่อนๆคนอื่นๆจากมดดำจากอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ไม่ได้ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปถามแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาเดินเข้ามาที่จะคุยกับหนิงหนิงก็คง
อืม อ่า อืม อืม อืม
เป็นกำลังใจให้นะ
อืม
เป็นกำลังใจให้นะคือหน้าที่ของคนเป็นเพื่อนนะทำได้ดีที่สุดก็คือเป็นกำลังใจให้ถ้าเขาอยากจะให้เราช่วยอะไรถึงเวลาเขาก็จะบอกเราเอง
อย่างใน part ของพี่เมย์หลายคนบอกว่ามันมีคนแบบนี้เหรอที่รักเพื่อนขนาดนี้ยอมให้หกสิบล้านเพื่ออย่างเงี้ยเขาเป็นคนอย่างนั้นมันนิสัยเขาจริงๆแล้วอะ
เออ
ในส่วนของหนิงหนิงก็มองว่าเป็นแบบนั้นค่ะ
อืม
หนิงก็มองว่าเป็นแบบนั้น
หมายถึงว่าพี่เมย์เขาเป็นคนรักเพื่อนเป็นคนใจกับ
คือพี่เมย์เขาเป็นคนแบบใจนักเลงอยู่แล้วใช่ไหมพี่หนิง
คือถ้าพูดถึงความรักเพื่อนอ่ะมันก็มีหลายบริบทเนาะหนิงว่าหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ใจรักเพื่อนแต่หนิงอาจจะไม่มีตังค์เหมือนพี่เมย์อะแต่ถ้าวันหนึ่งที่หนิงมีตังค์เหมือนพี่เมย์หนิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวหนิงเองจะให้อย่างนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาต่อให้หนิงไม่มีตังค์แต่เพื่อนหนิงอยากให้หนิงทำอะไรทุกเรื่องซึ่งบางเรื่องมันไม่ควรทำบางอย่างหนิงก็ยังทำให้เลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วตอนนี้หนิงมีให้ยืมกี่บาท
ค่ะ ตอนนี้หนิงตอนนี้หนิงก็อยากจะขอวอนทุกๆคนที่ดูโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็ช่วยสนับสนุนงานหนิงทุกๆงานนะคะเพราะว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกยังต้องหาเงินค่ะไม่มีให้ใครยืมค่ะ
เออ
ขอบคุณ
ทักมายืมเงินเหรอคะไม่มีของหนิงไม่มีค่ะเพราะว่าถ้าใครทักมายืมเงินหนิงปุ๊บหนิงบล็อกเลยทันทีค่ะเพราะว่าหนิงไม่อยากทะเลาะกับใครใดๆค่ะมีแต่ว่าอยากจะไปยืมเขาตอนนี้แล้วก็ถ้าใครติดเงินหนิงอยู่ก็ช่วยเอามาคืนหนิงด้วยเพราะว่า
ว้าย
มีไหมอ่ะใคร
มีลูกหนี้เหรอคะ
ฮะ
อ่ะ
มีคนติดเงินคุณหนิง
ก็มันก็มันก็มันก็ประปราย
ไม่อันนี้คือ
เออ
ประปราย
ทวงหนี้หรออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มันก็คือแค่ประปรายก็แค่เอามาคืนหนิงด้วยใครที่ยังติดอยู่ก็แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
จริงไหมหลักแสนแล้วเขาไม่ยอมมาคืนเราสักทีพี่หนิง
แสนหนึ่งล้าน
ก็ อ้าวก็
มีหลายคนด้วยอ่ะ
เหลืออีกตั้งเท่าไหร่ตั้งเหลือกี่ล้านล่ะเท่านั้นใช่ป่ะอ่าใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ก็มาคืนหนิงด้วยหนิงก็ยังอยากได้อยู่เพราะหนิงก็เสียค่าทนายไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
รู้เรื่องขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ
ค่ะ
นะคะ
เคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตจ้าพี่หนิง
ว่าสี่คนจริงปะเนี่ย